Blink Inter นะคะ ชวนกันร่วมลุ้นระทึกค่ะ ถึงผลงานล่าสุดของชายคนนี้ค่ะ หลังจากที่มีประเด็นดราม่านะคะ ที่ YG ค่ะ ดูแลลิซ่าได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ แถมยังใช้บริการช่างภาพเพียงคนเดียวมาโดยตลอดค่ะ ที่คุณเองก็คงจะรู้แล้วนะว่าเป็นใครนะคะ ล่าสุดค่ะก็มีมาให้ลุ้นระทึกกันอีกแล้วนะคะ ในผลงานของเขาค่ะ แน่นอนค่ะว่าแม่จีนเนาะก็เพิ่งจะฟาดไปนะคะ เมื่อไม่กี่วันก่อนนะคะ เลยต้องออกตัวเอาไว้ก่อนนะคะ ว่าผลงานเซตนี้ของน้องลิซ่าเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ ซึ่งลิซ่า blackpink ค่ะ เธอก็กำลังจะไปขึ้นปกนิตยสารนะคะ ELLE ฉบับเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ โดยทาง ELLE เกาหลีนะคะ ก็มีการโพสต์รูปภาพของเธอค่ะ ลงใน IG นะคะ แล้วก็มีการบอกว่าให้ลองทายดูสิคะว่าเป็นใครลองเดาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงจะไม่ต้องเดาหรอกมั้ง เพราะว่าแค่เห็นแค่ติ่งหูนะคะ Blink ก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าเป็นใครเนาะ แต่ที่ Blink ค่ะไม่รู้เลยจริงๆหรือว่าไม่แน่ใจนะคะ นั่นก็คือทำไมนะคะชายคนนี้ถึงยังคงเป็นช่างภาพที่ถ่ายภาพน้องลิซ่าออกมาได้เบลออีกนั่นแหละค่ะ หรือว่ามันจะเป็นคอนเซปต์คะแบบประมาณว่าให้ทายซิว่าใครก็เลย ทำให้ภาพมันเบลอๆอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ทำผมชี้ๆเผื่อจะเดาได้ยากขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ทำใจร่มๆนะคะ มันอาจจะเป็นคอนเซปต์ก็เป็นได้ค่ะ ส่วนทางด้านของสาวเจนนี่นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้จะเอามาเปรียบเทียบนะคะ แต่ว่าบังเอิญค่ะของเจนนี่เนี่ยก็ไปถ่ายปกนิตยสารของบาซาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้ช่างภาพคนเดียวกันค่ะ โดยนะคะทาง Harper Bazaar เกาหลีค่ะ ก็มีการขึ้นคอนเซปต์เหมือนกันนะ ประมาณว่าทายซิว่าเธอคือใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พร้อมกับมีการแท็กถึงแบรนด์ Chanel นะคะ แล้วก็ให้เครดิตช่างภาพคนเดิมเนี่ยแหละค่ะ แม่แม่อินเตอร์ค่ะ เขาก็เลยเริ่มจับตามองนะคะว่าออกพร้อมกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใช้ภาพเดิมช่างภาพคนเดียวกันด้วยนะคะ เราก็คงจะต้องมาลุ้นระทึกกันค่ะว่าผลงานในครั้งนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าออกในเวลาไล่เลี่ยกันด้วยนะคะ ก็พยายามนะทำใจร่มๆกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าผลงานยังไม่ได้ออกนะคะ อันนี้เป็นภาพที่เขาปล่อยมาเป็นตัวอย่าง ซึ่งก็คงจะไม่ใช่ภาพหน้าปกละมั้ง เพราะถ้าหน้าปกเบลออย่างนี้มันก็คงจะไม่ค่อยโอเคอะนะ ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันกับ Blink Inter แล้วกันนะคะแอดก็เอามาให้ดูแล้วกันค่ะ เขากำลังจับตามองนะคะ ถึงเรื่องนี้กันค่ะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวภาพด้านในออกมาแล้วนะคะ แอดก็จะเอามาให้ดูแล้วกันเนาะ ก็กดติดตามช่องเราเอาไว้ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า